ขอบคุณเสียงปรบมือรอยยิ้มและกำลังใจจากพี่น้องด้านหน้าเวทีด้วยนะครับ เสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์ครับ สิ่งสำคัญคือกำลังใจนะครับ เต๋า ภูศิลป์ศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ GMM Music นะครับ ขอกราบสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ กับพี่น้องชาวฟิวเจอร์พาร์ครังสิตวันนี้ครับ ในงาน “โขง-ชี-มูล เกษตรอินทรีย์วิถีอีสานใต้นะครับ ORGANIC Products นะครับ ผมต้องขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ ก็คือสำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ และกลุ่มจังหวัดอีสานล่าง2นะครับ ขอบพระคุณมากมายเลยนะครับ ว่ายังไงครับ สาวสวยนี่ชวนคุยนี่เกือบพูดผิดไปแล้วนะเนี่ย อีหยัง อยากฟังอีหยังเลยนี่ จือบอ จะได้เต้นเหรอ โอเค เนื้อคู่นะคู่ เนี่ยคู่จักไผสิปัวไผเด้อกันแต่งกันอีหลีนะ น่ารักมากครับ ตามมาตลอดนะ โอ้โหนี่รู้คิวงานด้วย น่ารักมากๆ ขอบคุณนะครับ นี่ครอบครัวตามมาจากอุบลเลยเนาะบ้านของคุณน่ารักที่สุดเลยนะครับ อีกหนึ่งผลงานเพลงครับวันนี้งานของจังหวัดอุบลแล้วก็ลูกหลานชาวอุบลครับเต๋า ภูศิลป์ก็เป็นลูกเป็นหลานของพี่น้องอุบลราชธานีเฮานะครับ วันนี้ดีใจแล้วก็มีความภูมิใจที่ได้มีโอกาสนำเสนอผลิตภัณฑ์นะครับของจังหวัดอุบลเรานะครับ ฝากอุดหนุนสินค้าด้วยนะครับ จากผู้ประกอบการชาวอุบลราชธานีนะครับ ในงานเกษตรอินทรีย์วิถีอีสานใต้นะครับ เห็นหลายร้านน่าสนใจมาก ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรนะครับ การ กินข้าวเนาะข้าวกล้องข้าวขาวข้าวหางงอก แล้วก็ข้าวอีกหลากหลายประเภทนะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนสินค้าจากผู้ประกอบการด้วยพี่น้องเด้ออีกหนึ่ง